ถ้ากบอลแบบ FiveM เจอราดแทงไป ผ่านได้ ผ่านได้ดักได้ จะไม่ใช่อาราบ้าโอ้ยเมื่อย เฮ้ยบ้านใครฝนตกไหมครับคุณดูครับบ้านผมฝนตกอ่ะ ขอบคุณคุณเบิร์ตครับผมกดติดตามกันนะครับอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ ไป เฮ้ยฟูลิเวอร์พูลอ่ะเหมือนคนนี้เคยเจอว่ะ เจ เอส น่ะ เล่นโหดมากคุณดู ปัน โอ้โห หน้าตาหล่อๆแบบนี้มีแฟนกี่คนครับเนี่ย มีเป็นเศร้า โอ้สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาใหม่แล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพ่อใหญ่บูมด้วย นะฮะวัยรุ่น อาราบ้า ถ้ากบอลแบบ FiveM เจอราดแทงไป ผ่านได้ ผ่านได้ดักได้ จะไม่ใช่อาราบ้าโอ้ยเมื่อย เนย์มาร์ เนย์มาร์ ให้ซาร่าไอ้เหี้ย เมสซี่เมสซี่ยิงแบบ stunning ไอ้เหี้ยเกือบเข้าอ่ะ แค่แบบเออเอาส่วนมาเนย์มาจ่ายไปครับผมแต่ให้ โรเบิร์ตสัน โรเบิร์ตสันจะพลิกเออไม่ได้ไอ้เหี้ย พอเหอะไอ้เหี้ยไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว นี่ไงนุนเยสเหรอ เฮ้ย ทำชิ่งมา เฮ้ย สวยไป โอ้ไม่เจอฟาไดวะ โอ้ สวย เมสซี่เหรอ เลวันเออ จังหวะนี้เลวานยิงเข้าไปแล้วครับผมเจอไอ้เหี้ย กูคิดไป ไม่ไหวเว้ยคือ คือแบบตะคอกไม่ยังแบบ ตะคอกไม่ยังมีแรงเยอะกว่าเลยอะ ตะคอกไม่ยังแบบยังมีแรงพูดต่อแต่คือแบบถ้าแบบพูดแบบ FiveM นี่แบบ โอ้โหไม่มีแรงจริงว่ะ เฮ้ย เฮ้ยหลอกมาจริงๆโอ้ไม่เฮ้ยไม่เข้าอ่ะ ต้องลองมาใช้เดลิกบ้างแล้วจัดไป เอ ไอ มันดีนะเดลิกอะ ขนาดเดลิกผมยังไม่เต็มนะเนี่ย เดลิกฟานไดฟานไดต้องอัพเต็มก่อนตอนตอนที่ผมยังไม่เต็มไม่เล่นเออเออยังไงไม่รู้อะฟานไดอะ เออชนมันดิ มันนิ่งเหรอมันนิ่งเหรอมันนิ่งมันแบบเป็นนิ่งๆยังไงไม่รู้ใช่ไหมมันนิ่งๆใช่ไหม มันนิ่งๆใช่ไหม ปาดแม่งเลยเสียบเออได้ทุ่ม ทุ่มมาขยี้ขยี้ ช็อตขยี้ เฮ้ยเปิดโค้กเลยวัน โอ้โห เป็นไง ไปหาแรกมาใช้เดลิกจานตันเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่ได้อัพเต็มเลย มันอัพยังไม่ตันน่ะ โอ้อินเนต้าไม่ได้บอล เปิดมา รออยู่เยี่ยม นี่ไงโชว์ไปหนึ่งที โชว์ไปหนึ่งที
There will be one minute added time.
คืนไปก่อน เห็นเออ อะไรอะ ออกเลยเหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งออกดิโอ้เล่นกันมันก่อนดิ งามหลายลูกดีลูกดีงามหลายนี่ คุณอ้วนบอกว่างามหลายงามคักคักงามเฮียงงามโคตรงามโพงามโคตรพอโคตรแม่มันคักเออ คือคือคือสวยจะจัดนะ คือมันสวยเกินนะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะอย่ามาพลาดโง่ๆให้เห็นนะ เตะทิ้งไปก่อน เตะทิ้งแม่งเลยโอเค ถ้าไม่เคลียร์นี่มีโอกาสเข้าเยอะมาก โอ้โหเลวานเลวานไม่สกายคิกอะทีมหน้าแม่งเลยเหรอ โอ้โห เกมนี้มันรุนแรงเหรอวะ โอ้แม่ง fake shot ไม่ติดอีกแล้ว หลังผมอย่างรั่ว D สี่อยู่เลย อย่าไปทำให้มันรั่วครับอย่าไปทำให้มันรั่ว เอ ไอ มันดีอยู่แล้วนะ หลักๆเราโฟกัสแค่แบบเราดึงกองกลางเราลงไปให้มันอยู่ในตำแหน่งก็พอ เนี่ยที่เหลือก็ปล่อย เอ ไอ มันเล่นไปแล้วกัน
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
โอ้ยเอ้ยจะสับหลอก สวย อุ้ยเทนเหรอเอา เอาโอ้ เปิด เฮ้ยแม่งเอ้ยกูจะพิ้วให้ซะหน่อย เอาจ่ายจ่ายมั่วแล้วจ่ายมั่วแล้วไปไหนเอ้ย เจอกันหน่อยเป้าเจอกันหน่อยเป้า อ๋อไปไหนไปไหนไปไหน เปิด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 ถ่ายอยู่ เปิดไม่เลิศต้องถ่ายอยู่ เอ้ยชุดนี้เขาบุกสวยจัดนี่ไงเออเกือบโดน ยิ่งยิงลูกนี้ก็ค่อยพูดก็คอยพูดอะไรวะก็คอยพูดคอยข้าวโพดหิวข้าวโพดแล้วหิวข้าวไปกินข้าวด้วยเนี่ย เอออย่าพูดถึงของกินดิมาดูทำร้ายจิตใจกันเหลือเกินเนี่ยคุณอ้วน หิวข้าวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมาสวยโอ้ยปั่นไปเข้า หลังผมมันไม่วิ่งลงเองมันจะยืนอยู่กับที่ แสดงว่าไอ้ค่านั้นมันไม่ไม่เต็มหรือเปล่า ค่า ที พี สไตล์มันไม่เต็มหรือเปล่า นี่ไงโอ้ เนี่ยว่าหลักๆเราเราเน้นคุมกองกลางกองกลางลงมาตำแหน่งเฉยๆก็พอ อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย ไม่โดนเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ต้องเคลียร์นะครับท่านผู้ชมครับถ้าไม่เคลียร์นี่ไม่ได้นะ โอ้ โอเคหมดเวลาว่ะ เฮ้ยนี่นี่แบบเราอยู่รอดดิวิชั่นสองแล้วนะ เอาละครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผมที่รับชมคลิปของกับผมจนจบนะครับผมถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจพ่อใหญ่บูมด้วยละกันนะฮะจะได้รับชมความสนุกก่อนใครนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆไปแล้วสวัสดีครับผม